ทีนี้มาดูท่าทีของผู้นำประเทศไทย
ฝั่งไทย ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายก ได้โพสต์ใน Facebook 27 กรกฎาคม
เมื่อวานนี้เหมือนกัน
หลังจาก คุยสายรับสายโดนัลด์ทรัมป์เสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากนั้นพักใหญ่ๆคุณภูมิธรรมก็โพสต์บอกกล่าวกับคนไทยดังต่อไปนี้
ค่ะ ไทยขอให้สหรัฐถ่ายทอดไปยังกัมพูชาว่าไทยประสงค์หารือแบบทวิภาคีโดยเร็วที่สุดโดยกัมพูชาต้องแสดงความจริงจังและจริงใจเพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการและกระบวนการที่ชัดเจนสำหรับการหยุดยิง
ว่ากันที่จริงนะ คนไทยเขาก็มีคำถาม กระทั่งถึงเมื่อวาน เขมรก็ยิงประเทศไทย
ใช่
กระทั่งถึงเช้าวันนี้เขมรก็ยังยิงประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ไฟบังคับไทยก็ต้องตอบโต้
จะให้อยู่นิ่งเหรอ
ในบรรยากาศอย่างนี้ ในสถานการณ์อย่างนี้ในสถานการณ์ที่ยังไม่ยอมหยุดยิงจะไปนั่งคุยอะไรกับเขมร
ค่ะ นี่ไงถึงได้มีคำถามเยอะ
ข้อความใน Facebook ของคุณภูมิธรรมก็ค่อนข้างจะกลมๆค่อนข้างจะกลมๆกลมๆกลมจนกระทั่งชาวบ้านตั้งคำถามกันเยอะทีเดียว
ค่ะ
คราวนี้ ไปฟังคำแถลงของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ คุณนิกรเดชพลางกูลดูสิครับว่า กระทรวงการต่างประเทศที่ออกมาแถลงโดยโฆษก
ค่ะ
ไปในทิศทางเดียวกันกับ รักษาการนายกหรือไม่สังเกตทุกคำนะ
สังเกตทุกคำนะนี่โพสต์27 กรกฎาคม 68ย้ำว่า
แถลงครับแถลงครับ
27 แถลง 27 กรกฎาคม 68 นะคะ
คุณนิกรเดชแถลงว่า
เมื่อคืนกัมพูชาเปิดฉากโจมตีไทยอีกครั้งและยังโจมตีอยู่จนถึงตอนนี้สะท้อนว่ากัมพูชาขาดความจริงใจในการยุติการใช้กำลังพูดอีกอย่างทำอีกอย่าง
แล้วจะ
คุยยังไงอ่ะ
เริ่มต้นคุยกันได้อย่างไร
ใช่ถ้าจะแปลความก็แบบนั้นแหละ
จะให้คุยไปรบไปคุยไปยิงไปหรืออย่างไรคราวนี้ไปดูปฏิกิริยาทหารบ้าง
ค่ะ ค่ะ
พันเอก
ดิชา
ฤทธชาสุขสุวานนท์
รองโฆษกกองทัพบกนะคะโพสต์ดังนี้ค่ะ
ก็ออกมาแถลงสั้นๆเมื่อวาน
ใช่ค่ะเรา
ข้อความสั้นสั้นมากเลย
แต่จับความได้นะ
ตรงประเด็น
ฟังดีๆค่ะ
ครับ
ทหารในสมรภูมิยังยืนยันทำตามยุทธวิธีจะมีการหยุดยิงเมื่อกัมพูชาเป็นฝ่ายมาขอเจรจาเองเท่านั้น
สังเกตนะครับสังเกตนะครับ คุณภูมิธรรมรักษาการนายกโพสต์ใน
กองทัพก็ชัดนะ
Facebook อย่างไร ต่อด้วยคำให้สัมภาษณ์ ของคุณนิกรเดชโฆษกกระทรวงการต่างประเทศให้สัมภาษณ์อย่างไร
โฆษก ใช่ค่ะ ค่ะ
และปิดท้ายด้วยคำแถลงจากรองโฆษกกองทัพบกรองโฆษกกองทัพบก
รองโฆษกกองทัพบก อันนี้ชัด
แถลงอย่างไร
ค่ะ ชัดเจนนะไม่ต้องแปลความ
ทหารในสมรภูมิยังยืนยันทำตามยุทธวิธีจะไม่มีการหยุดยิง จะมีการหยุดยิงก็ต่อเมื่อ
จนกว่า กัมพูชาเป็นฝ่ายมาขอเจรจาเองเท่านั้น
กัมพูชาเป็นฝ่ายมาขอเจรจาเองเท่านั้น
ถ้ายังไม่มีการมาขอเจรจาแปลว่าการยิงก็ยังมีอย่างต่อเนื่องถ้าเขายิงมาเราก็ต้องถล่มกลับไป
สรุปว่าหัวกลางหางของประเทศไทยไปด้วยกันหรือไม่
ไม่ต้องบอกนะ แปลกันเองได้
หัวกลางหางประเทศไทยไปด้วยกันหรือไม่ น่าสนใจรัฐบาล กับทหารเล่นเกมเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ
ชักสงสัย
อืม